ที่ดินแบ่งขาย ท่ามกลางหุบเขา ล้อมรอบไปด้วยกังหันลม สามร้อยหกสิบ องศา บรรยากาศโคตรดีลมเย็นทั้งวัน ถนนสาธารณะสองด้าน ไฟฟ้าถึง เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ที่พัก รีสอร์ท ว่างเพียง สี่ล็อกเท่านั้น
สวัสดีครับวันนี้เจตนาอสังหาริมทรัพย์จะมา พาดูที่ดินอีกแปลงนะครับอยู่ที่บ้านร่มเกล้า ตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่บน กังหันลมนะครับที่เป็น แลนด์มาร์คท่องเที่ยวอีก ที่หนึ่งนะครับที่เป็นแห่งใหม่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่แบ่งล็อก ขายนะครับมี ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าเกษตรอันนี้คืออยู่หน้าแปลงเลย นะครับแล้วก็ไฟฟ้าตรงนั้นคือไฟฟ้าสามเฟสใช่ไหมครับ
ไฟฟ้าสองเฟส
สองเฟสเนาะ นะครับไฟฟ้าสองเฟส อยู่ตรงนั้นนะครับก็คือห่างกันประมาณสักสักร้อยเมตรนะครับที่กำลังจะถึงแต่ว่าอนาคตผม คิดว่าคือขยายแน่นอน นะครับอ่ะเรามาชมที่ดินกันนะครับมีกี่แปลงครับพี่อยู่ที่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้มีทั้งหมดเก้าแปลง แต่ว่าขายไปแล้วห้าเหลือสี่แปลงครับ
อือหือนะครับมีถนนสาธารณะเข้าใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
อ่า
หกเมตรครับกว้าง
หกเมตรมาตรฐานเลยเนาะ นะครับแล้วก็ หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่ครับ
หน้ากว้างสี่สิบเมตรครับ
สี่สิบเมตรนะครับอ่าหน้ากว้างสี่สิบเมตรนะครับนี่คือโฉนดโฉนดอะไรครับอยู่นี่
โฉนดครุฑแดงครับ
โอ้โฉนดครุฑแดงด้วย นะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ ด้านหลังเห็น วิวกังหันลมเลยใช่ไหมฮะ
เห็นเลยครับเห็น
โอ้โหสวยมากๆเลย
มันจะเห็นรอบปกติจะรอบถ้าเอาต้นไม้ตัวนี้ออกมันจะอ้อมรอบเลยครับ รอบที่เราเลย
อืมนะครับ
ถ้าเดินไปฝั่งโน้นเดี๋ยวจะชี้ให้ดูมันจะมีเห็นอยู่ครับใบพัดกังหันลม
ครับ อืม ลึกเท่าไหร่พี่ ลึกขนาดความลึก
ลึก ลึกประมาณ ร้อยเมตรครับ
ประมาณร้อยเมตรเนาะ
ครับ
อ่านะครับด้านลึกนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะที่สำหรับทำอะไรพี่
ที่ดินแปลงนี้หมดทำรีสอร์ททำบ้าน พักผ่อนหย่อนใจ
ครับ
ทำร้านกาแฟหรือทำเต็นท์หรือสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ในอนาคตได้ครับที่ตรงนี้
ในอนาคตก็คือมันเหมาะที่สำหรับทำบ้านพักตากอากาศเนาะ
ครับ
บ้านพักพูลวิลล่า นะครับหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแคมปิ้งก็ได้เนาะ
อ่าเหมาะมาก
นะครับเหมาะมากๆเลยนะครับ
ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยแปลงตรงกลางจะเหมาะที่สุด
อืม
จะสวยที่สุดตรงนู้นนะ
เพราะว่าจะมองเห็น กังหันลมนะครับชัดเจนที่สุด ครับโฉนดพร้อมโอนไหมครับ
โฉนดพร้อมโอนครับ
อ่านะครับก็คือเรา ได้แบ่งแยกไปแล้วเนาะ
แบ่งไปแล้วครับ
แบ่งไว้แล้วนะครับใคร มาดูก็สามารถที่จะ เลือกได้เลยนะครับตอนนี้ว่างอยู่สี่ล็อกด้วยกัน นะครับดูนะฮะนี่คือล็อกที่ประมาณล็อก ที่สี่ไหมพี่
ครับล็อกที่สี่
ล็อกที่สี่นะครับอันนี้ก็ข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นภูเขาเลยนะฮะ นะครับติดภูเขานะครับ ดูนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะนะครับมันก็จะมีหญ้ามีอะไรนะครับยกลก เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะนะครับว่างล็อกไหนพี่
วางล็อกนี้ครับ
ตรงไหนฮะ
ล็อกนี้ครับ
ล็อกนี้นะครับล็อกที่
ล็อกที่สี่
ล็อกที่สี่ว่างนะครับล็อกตัวนี้นะครับสวยมากเลย นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ นะครับล็อกที่สี่โอ้หน้ากว้างมากๆเลย นะครับหน้ากว้างมากๆ นะครับ
แรงรวมของลม
ไป อืม คือเขาทำการสำรวจมาแล้ว
ครับ เขางบประมาณลงทุน สามพันห้าร้อย ล้าน
สามพันห้าร้อยล้านบาทเนาะ
นี่ครับตัวนี้จะเป็น แปลงหนึ่ง
อีกแปลงนะครับตัวนี้แปลงที่เท่าไหร่ครับพี่
แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ แปลงที่ที่ห้าครับ
ที่ห้า
หมดน่าจะไปอยู่งั้น ที่ไหน
แปลงที่ห้าว่างไหมครับ
นี่แปลงนี้ครับว่าง
ว่างตัวนี้นะครับแปลงนี้นะครับแปลงที่ห้า นะครับแปลงนี้ว่างนะครับยังรอเจ้าของนะครับคนใหม่ที่จะเข้ามา ใช้ประโยชน์อยู่
นี่แปลงนั้นเขา ขายแล้วครับ
ขายไปแล้วใช่ไหมฮะ
เขาข้างล่างซื้อหมดอ่ะสามสี่ห้า
อืม
สามสี่ห้ามีแปลงข้างล่าง อันนี้เขาขายแล้วครับ
นี่ขายไปแล้วเนาะนี่แปลงที่หกใช่ไหมฮะ
แปลงที่หก
หกไปแล้วเนาะ
ไปแล้วนี่ครับมีมีรั้วก็ทำไว้
อ๋อ
อันนี้นี่เป็นหลักหมุดหลักหมุดอยู่ข้างล่างป่ะ
นี่ครับปักหมุดนะครับ
จะถมขึ้นมาอันนี้ครับใช่ครับ
อืม ก็สาธารณูปโภค พร้อมแล้วนะครับ ถนนนะครับไฟฟ้านะครับอีกนิดเดียวนะครับประปาก็สามารถขอกับทางเทศบาลได้เลยนะครับก็ ต่อเข้ามานะครับแล้วก็ทำบ้านพักบ้านสวนที่พักรีสอร์ท บ้านพักตากอากาศตั้งแคมป์นะครับอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านร้อยกว่าเมตรเอง นะฮะมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับตรงนี้ นะครับล็อกนี้ล็อกที่ เจ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ยังว่างอยู่ไหมครับล็อกที่เจ็ด
เจ็ดไม่ว่างครับ
อ่านะครับเตะไปแล้วเนาะ
ครับไปแล้ว
นะครับที่มันสวย
แถวนี้จะสวยเพราะมันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้
อืม นี้จะเป็นล็อกที่เก้าใช่ไหมฮะ
ครับล็อกนี้
ที่เก้า นะครับยาวมากเลยนะฮะนู่นนะนะครับก็คือสุดตรงนั้นเลย
อ่าถ้าจะดูหมุดหมุดตรงนู้นนะครับก็มี
อ่าฝั่งนู้นก็มีเดี๋ยวนะครับเรามาดูอีกถนนด้านหลังเนาะ ด้านหน้าสินะครับเพราะว่ามันติดสองฝั่ง นะครับก็เป็นทาง อ่าเป็นเป็นไร่เนาะของชาวบ้านนะครับพวก ปลูกยางพาราพวกมัน นะครับ
เดินไปไหมฝั่งนี้
นี่ฮะ อ่ามาดูฝั่งนี้ด้วย ครับนี่คือถนนนะครับนี่คือถนนสาธารณะที่ เข้าไปอีกแปลงหนึ่งนะครับเข้าได้สองด้านเนาะ นี่นะครับด้านหลังนะครับ
ดูกรมที่ดินเขามาปักหลักให้
นี่นะครับด้านหลัง
เดินไป
ครับ ว่างนะครับที่ว่างตอนนี้
ว่างจะว่างล็อกนี้ครับนี่ นี่แหละที่เรายืนนี่
อืม เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงเอ่อล็อกที่ว่างอยู่ใน แทรกในคลิปแปลงนี้เจ้าของขายเองนะครับติดต่อ กับเจ้าของได้เลย ครับเห็นไหมเห็นบริเวณนะครับ คือด้านหลัง ถนนสาธารณะด้วยนะครับหกเมตรด้วยกัน เข้าออกสะดวก บรรยากาศโคตรดีเลยฮะอย่างนี้
อาจารย์เจตยังชอบเลย
ผมยังชอบเลยฮะขนาดคนที่มา <laughs> รีวิวที่ดิน
ยิ้มเลยมาที่แรกยิ้มเลยยิ้มไม่หุบเลยครับอาจารย์เจต
หายากนะครับ ที่ ที่เป็น วิวบรรยากาศอย่างนี้นะครับแล้วก็โฉนดครุฑแดงด้วยพร้อมโอน สาธุปโภคครบกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหกตัวที่เห็นนะครับหกตัวที่เห็นไหมฮะ นี่ครับ
เจ็ดตัวละฝั่งนี้ก็มี
เจ็ดตัวด้านหลังเลยเนาะ อ่าเจ็ดตัวนะครับซ้ายมือ
สำหรับการเดินทางก็ ขึ้นมาที่ บริเวณ กังหันลมร่มเกล้า ก็จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวามือ ห่างจาก จังหวัดมุกดาหารเนี่ยประมาณสักสี่สิบกิโลเมตร ห่างจากอำเภอนิคมคำสร้อยเนี่ยประมาณเก้ากิโลเมตรสำหรับบริเวณที่ดินของเรา ตรงมาเรื่อยนะครับขึ้นเขานิดนึง ก็จะเจอกับ ที่จะเลี้ยวขวานะครับไปบริเวณกังหันลม พื้นที่ ที่ดินของเราตั้งอยู่ ด้านซ้ายมือก็จะมีทานทารา พูลวิลล่านะครับเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็น พูลวิลล่าอยู่ด้านใน ขี่ขับประมาณสักสักกิโลกว่าเนี่ยก็สังเกตจะเป็นหมู่บ้านร่มเกล้า เดี๋ยวขวามือเข้ามาฮะเดี๋ยวขวาตรงเข้าไปเลย ประมาณเข้าไปจากถนนลาดยางเนี่ยประมาณสักกิโลกว่า นะฮะก็ผ่านหมู่บ้านตัดเข้าไปเนาะ ทางสะดวกสบายครับ ขับมานะฮะท้ายหมู่บ้านก็จะ เจอที่ดินของเราแล้วครับเนี่ยฮะนะครับบริเวณตรงนี้แหละ ว่างเพียงสี่ล็อกเท่านั้นนะครับตอนนี้ว่างล็อกที่สามล็อกที่สี่ ล็อกที่ห้าล็อกก็ล็อกที่หก พื้นที่ประมาณล็อกละหนึ่งไร่หนึ่งงานนะฮะ หนึ่งไร่หนึ่งงานกว่าๆ บรรยากาศดีครับล้อมรอบไปด้วยหุบเขาแล้วก็กังหันลมสามร้อยหกสิบองศาเลย ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า สาธารณูปโภคพร้อมนะครับครบ ที่ดินหน้ากว้าง สี่สิบเมตรด้วยกัน ลึกประมาณห้าสิบกว่าเมตรครับ ติดถนนสาธารณะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะแล้วก็มีถนนเข้าแปลงเนี่ยนะครับกว้างประมาณหกเมตรด้วยกัน นะฮะบรรยากาศด้านบน ที่เรารีวิวมาก็จะมี กังหันลมเนี่ย เหมาะครับสำหรับแปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านพักบ้านตากอากาศ รีสอร์ท ที่พักร้านกาแฟร้านอาหารครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับแปลงนี้ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วก็ รับรีวิวที่ดินด้วยนะครับซื้อขาย ที่ดินในพื้นที่ กาฬสินธุ์มุกดาหาร ใครอยาก ซื้ออยากขายหรือว่าอยากให้ผมไปรีวิวที่ดินให้เนี่ยก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ